พระพุทธองค์ท่านมีลักษณะที่มีฝ่าเท้าที่เสมอเวลาจดลงเนี่ยก็เสมอเวลายกขึ้นก็เสมอเวลาฝ่าเท้าถูกต้องพื้นก็ถูกต้องพร้อมกันคือฝ่าเท้าเสมอกันและพระองค์นี้ก็เป็นผู้ที่ไม่หวาดหวั่นคือไม่มีความกลัวต่อข้าศึกทั้งภายในและภายนอกข้าศึกภายในก็คือไม่มีความหวาดหวั่นต่อราคะโทสะโมหะพระพุทธองค์นั้นเอาชนะราคะโทสะโมหะก็คือความโลภความโกรธความหลงได้แล้วและก็จะไม่มีสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆก็ตามในโลกจะไม่หวาดหวั่นลักษณะที่ได้มาแบบนี้ชาติก่อนพระองค์เป็นผู้บักบั่นในกุศลพยายามที่จะทำกายให้สุจริตวจีสุจริตและก็มโนสุจริตก็คือรักษาศีลทำกุศลกรรมบทสิบและก็มีการบริจาคทานทั้งการรักษาอุโบสถรักษาศีลห้าและก็พระองค์ก็ยังปฏิบัติชอบต่อมารดาบิดาปฏิบัติชอบต่อสมณพราหมณ์และก็มีความอ่อนน้อมต่อผู้เจริญในตระกูลและก็พยายามที่จะทำกุศลธรรมอื่นๆฝ่าเท้าของพระพุทธองค์เนี่ยมีจักรเกิดขึ้นมีซี่ตั้งพันพร้อมด้วยกงและดุมฝ่าเท้าบริบูรณ์มีระยะที่พอดีจัดไว้พอดีไม่เหมือนฝ่าเท้าของมนุษย์ทั่วไปลักษณะแบบนี้ทำให้พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่มีบริวารมากบริวารของพระพุทธองค์ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือแม้แต่เทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ก็จะเป็นบริวารของพระตถาคตได้ลักษณะอย่างเนี้ยเพราะอะไรสร้างกรรมอะไรมาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าในชาติก่อนพระองค์เป็นผู้นำสุขมาให้แก่มหาชนเป็นผู้บรรเทาภัยคือความสะดุ้งหวาดเสียวจัดการคุ้มครองรักษาโดยธรรมคือบริหารโดยธรรมหรือดูแลคนอื่นปกครองคนอื่นโดยธรรมและก็ได้ถวายทานมีเครื่องบริวารการที่สร้างกรรมแบบนี้คือช่วยและปกครองผู้อื่นโดยธรรมไม่ลำเอียงไม่มีอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะเกลียดไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะกลัวก็จะเป็นผู้ที่บรรเทาภัยจัดการคุ้มครองรักษาโดยธรรมและก็ได้ถวายทานมีเครื่องบริวารวิบากกรรมเนี้ยก็เลยทำให้พระพุทธองค์นั้นเกิดมาก็มีฝ่าเท้ามีจักรแล้วก็มีซี่ทั้งพันพร้อมด้วยกงและดุมแล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ยบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวงก็คือมีระยะที่จัดไว้ด้วยดีพร้อมทั้งมีบริวารมากไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือแม้แต่เทวดาทั้งหลายมนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์พระพุทธองค์มีเนื้อนูนหนาในที่เจ็ดแห่งก็คือที่มือทั้งสองที่เท้าทั้งสองที่บ่าทั้งสองและที่คอเป็นลักษณะที่ดีเป็นผิวพรรณที่ดี นอกจากมีลักษณะแบบนี้พระพุทธองค์ยังได้ของเคี้ยวของกินของบริโภคหรือของที่ควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสดีเป็นรสที่ประณีตอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยได้แต่ของประณีตได้แต่ของดีการที่ได้ของเคี้ยวของบริโภคของที่ควรลิ้มควรจิบหรือของที่ควรดื่มที่มีรสประณีตแบบนี้ในอดีตชาติพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าท่านเป็นผู้ให้ทานด้วยของควรเคี้ยวควรบริโภคควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตเห็นไหมเราให้ทานผู้อื่นด้วยสิ่งที่ประณีตคนที่ให้ทานแก่ผู้อื่นด้วยของเคี้ยวของบริโภคของควรลิ้มควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตพอวิบากกรรมนี้ส่งผลหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ตัวเองเนี่ยแหละจะได้ของเคี้ยวของบริโภคของควรลิ้มของควรจิบควรดื่มที่มีรสประณีตเช่นเดียวกันเราให้ของดีเราจะได้กินของดี